เดอกชอเนาะอาฮตัเนาะลายลว่าขมิปุ๊กจีกันเมืก็ไอ้เจ้หัวฮะตัเนาะลายว่าขมิปุมีร่างนานนั่นนะ Nó là con quái, quái hú, mà ở năn, sống có ở năn Năn Ơ Nhìn mấy cháu, chín mì con quái hú ở cá Cáu nó đọt quái ẩm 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 Cháu hát nóng ẩm phê báng, lúc mọc thịt, mọc này ไม่รู้เปียหมอกดินหมอกมือมาอิดมือนไหนเลยวาเพี้ยว่ะฮ่า่า่าอิจาเนี่ยไม่รู้เปียหมอกดินหมอกมืออิดมือนไหนเลยว่าวะเออใครให้มาเปียด้วยหมอกดินหมอกมือบ้านว่ะอ๋อ นั่านอกำเทว่าพ่อกำมาไลยอยหางนะเขามาจอยบนหันแล้กลกนหนับเียน้อวาวัันกไดย้็าีได้ล้เอาลักทันหนัเดี๋ยอ ย่อฮะพอบ้าว่าเพราะค่ากินก็กว่าพอ10แน่รู้ <laughs> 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 <hatsip>

เฮ้ยเห็นความสายมาอมเนะ่